สองครับ
โอ้เราเลือกมาสี่แล้วมาสอง
คืออย่างนี้ครับถามว่าเราวิเคราะห์ทำไมฮะวิเคราะห์เพื่อให้ดูแล้วสรุปแล้วว่าเราจะเอาทางเลือกไหนไปทำแผนบ้าง ถูกไหมครับทางเลือกนี้ยังไม่ใช่แผน มันเป็นไอเดียเป็นแนวทางนะครับสมมติบอกว่ามาเจ็ดมีทางเลือกเจ็ดครับแต่ผ่านประมาณสี่หรือสามเนี่ยก็จะยกสามตัวนี้ไปเป็นแผนปฏิบัติการนะครับ ดังนั้นขั้นตอนสุดท้ายคือจัดทำแผนครับ นะจัดทำแผนก็แน่นอนฮะต้องทำอะไรบ้างก่อนหลังแต่ละเรื่องเห็นผลเมื่อไหร่อะไรเงี้ยฮะ เราก็ดึงการวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยเพื่อมาใส่ในแผนปฏิบัติการนะครับผมก็จะมีตารางตัวนี้นะครับให้ เออจริงๆผมมี Excel แต่ว่าตอนนี้ทำในในตัวนี้ก่อนนะครับ ข้อสำคัญของการทำนะฮะ
อ่า
ทำแผนนะครับการจัดทำแผนนะครับหนึ่งกิจกรรมที่จะทำคืออะไรบ้างก็คือยกจากทางเลือกมาถูกไหมฮะ สมมติทางเลือกเราผ่านนี่ว่าสามทางเนี่ยก็เอามาสามทางนะครับ
ได้ของก็มีลำที่ซ้ำ
แล้วก็ใส่ตารางช่วงเวลาปฏิบัติ แผนนี้จะเริ่มเมื่อไหร่จบเมื่อไหร่ใช่ไหมฮะมันต้องมี
ล่างก็
ระยะเวลาก่อนเริ่มเมื่อไหร่ทำจบเมื่อไหร่นะครับอันที่สองครับงบประมาณที่จะใช้
ยังยุ่ยอยู่
และทรัพยากรที่จะใช้ครับอย่างเช่น
ยังยุ่ย
ต้องมีคนเพิ่มไหมต้องลงเครื่องใหม่ไหมต้องมีอะไรไหม
ดูวิ่งวิ่ง
นะครับอันที่สี่ครับ ทีมผู้รับผิดชอบจริงๆตรงนี้อาจจะคุณก็ต้องมีรายละเอียดนะครับว่าใครบ้างดูแลเรื่องนี้ผู้จัดการทุกแผนกเรื่องอะไรต่างๆนะครับอันที่ห้าครับตัวชี้วัดความสำเร็จอย่างที่บอกว่าในเมื่อ เค พี ไอ มันเป็นตัวเลข แผนนั้นต้องตอบสนองได้ว่าเอ้ยผ่าน เค พี ไอ ไหม เรามีแก็ป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะได้ไหมนะครับและสุดท้ายครับวิธีการติดตามผลของแผนงานนั้นๆวิธีการติดตามผลอย่างเช่นว่าการเก็บข้อมูลเก็บยังไง นะครับมีการประชุมติดตามผลทุกเดือนไหมอะไรไหมนะครับลองดูกันนะฮะ ตอนนี้การทำตาราง Action Plan ครับมันจะมีตารางลักษณะหน้าตาจริงๆเป็นแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่นนี่ของของฝ่ายขายนะครับฝ่ายขายเขาจะซอยเป็นเดือนเลยฮะนะครับเป็นเดือนเป็น quarter เลยนะฮะว่าเดือนนี้เท่าไหร่คือซอยกันเป็นเดือนอย่างเช่นตัวเลขรวมเท่านี้ใช่ไหมฮะแต่ละเดือนประมาณการเท่าไหร่มันก็มาจากสถิติการขายของแต่ละบริษัทสมมุติงานของท่านไม่มีตัวเลขซอยเป็นเดือนก็ไม่เป็นไรฮะนะฮะก็ระบุช่วงเวลาเริ่มต้นนะฮะ ถึงจบนะครับภาพรวมที่ผมจะมีตารางอย่างนี้นะครับให้เป็น Excel เดี๋ยวท่านเอาไปใช้แต่เบื้องต้นให้ทำใน Flip Chart อย่างนี้ก่อนนะครับ ตาราง Action Plan คือตามนี้นะครับ ตัวแรกก็คือแผนปฏิบัติการชื่ออะไรนะฮะมีรายละเอียดมีชื่อมีรายละเอียดนะครับสองครับผู้รับผิดชอบอาจจะมีหัวหน้าคณะสักคนหนึ่ง นะครับหัวหน้าทีมคนหนึ่งที่เหลือคือผู้ปฏิบัติใครบ้าง โน้ตไว้ก็ได้ครับว่าลิงก์กับเอกสารอะไรก็ว่าไปรายชื่อผู้รับผิดชอบนะครับสามครับงบประมาณครับสี่ทรัพยากรครับห้าตัวชี้วัด อย่างที่บอกว่าในเมื่อใช่ไหมฮะ เอ่อ เค พี ไอ มันเป็นตัวเลข ตัวนี้มันต้องตอบสนองตัวเลขได้ แต่อาจจะไม่ใช่ตัวเลขหน่วยเดียวกัน เข้าใจไหมครับ อย่างเช่นว่าข้างบนคือยอดขาย ใช่ไหมครับ ตัวนี้อาจจะเป็นการพบลูกค้า ดังนั้นการพบลูกค้านับอะไรฮะ นับจำนวนที่พบอะไรประมาณนี้ นะครับ แต่ให้มันตอบสนองได้ว่ามันมี เค พี ไอ คืออะไร ในแต่ละข้อของมันเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตารางเวลาเราก็จะมีแผนกับ actual ครับนะฮะ คือแผนเนี่ยทำตัวนี้ อย่างเช่นแผนมกราถึงมีนา นะครับ แล้วตัวนี้เราก็ไปเก็บข้อมูลจริงถูกไหมครับ อย่างเช่นอาจจะได้เริ่มจริงมีนาครับ ไปจบนู่นอะไรเงี้ยมิถุนาก็ลองดู เบื้องต้นนะครับ อขอให้ท่านเรียนก่อนถ้ามีหลายข้อนะฮะเรียงความสำคัญเอาสักสองสามแผนแล้วกัน เอาเท่าที่ทันแต่ให้จบเป็นแผนแผนไปก่อนโอเคไหมฮะ เอาทีละหนึ่งแผนเท่าที่ทันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมให้เวลาทำถึงประมาณสักสิบเอ็ดโมงครึ่งที่เหลือผมจะให้ present ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบของวันนี้